และเมื่อวานนี้นะคะคุณผู้ชมคะถ้าพูดถึงเรื่องของอากาศร้อนอย่างนี้นะคะ ไฟไหม้ก็เกิดขึ้นง่าย โดยเฉพาะในพื้นที่ภาคเหนือนะคะ เกิดไฟไหม้ป่าเต็งรังพื้นที่อุทยานแห่งชาติดอยสุเทพ-ปุยนะคะ เมื่อกลางดึกวานนี้ค่ะทำให้ระดมเจ้าหน้าที่ 50 นายนะคะ เร่งดับไฟไม่ให้ลุกลามใช้เวลากว่า 3 ชั่วโมง จึงสามารถดับไฟได้ค่ะ คาดว่าความเสียหายเนี่ยประมาณ 60 ไร่ด้วยกันค่ะนายภูพิชิตช่วยบำรุงนะคะ หัวหน้าอุทยานแห่งชาติดอยสุเทพ-ปุยนะคะ ก็ได้เปิดเผยว่าการเกิดไฟไหม้ป่าบริเวณด้านหลังศูนย์ประชุมและแสดงสินค้านานาชาติเฉลิมพระเกียรติ 7 รอบพระชนมพรรษาเมื่อเวลา 21:10 น.ของเมื่อคืนวันนี้นะคะ ทางด้านผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่นะคะนายนิรัตน์พงศ์สิทธิถาวรค่ะก็ได้มอบหมายให้นายทศพลเผื่อนอุดมนะคะ รองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ เข้าทำการบัญชาการควบคุมสถานการณ์ดังกล่าวทันทีค่ะ พบเหตุการณ์ไฟไหม้ป่าเกิดขึ้น 2 จุดด้วยกัน นั่นก็คือบริเวณสถานีวิจัยเกษตรพื้นที่สูงนะคะ แล้วก็ที่หลังค่ายลูกเสือสุเทพ ทางจังหวัดก็ได้จัดตั้งศูนย์บัญชาการส่วนหน้าที่บริเวณประตู 9 ของศูนย์ประชุม แล้วก็มีการระดมเจ้าหน้าที่ดับไฟป่าภูพิงนะคะ อุทยานแห่งชาติดอยสุเทพ-ปุย ทหารพราน แล้วก็ผู้นำชุมชนก็ได้รวมกลุ่มกันนะคะ ทั้งหมด 50 นายด้วยกันค่ะ ก็มีทั้งเจ้าหน้าที่ดับไฟป่าภูพิง อุทยานแห่งชาติดอยสุเทพ-ปุยนะคะ แล้วก็ทหารพรานกำนันผู้ใหญ่บ้าน โดยการเดินเท้านะคะ ใช้เวลาประมาณครึ่งชั่วโมงขึ้นไปยังจุดเกิดเหตุ ระดมดับไฟจนสามารถควบคุมได้ในวงจำกัดนะคะ แล้วก็สามารถดับไฟได้ทั้งหมดในเวลา 0.30 น.ค่ะจากการประเมินเบื้องต้นนะคะ คาดว่าเกิดจากการลักลอบเผาป่าเพื่อล่าสัตว์นั่นเองค่ะ พื้นที่ป่าซึ่งเป็นป่าเต็งรังนะคะ ได้รับความเสียหายประมาณ 60 ไร่ด้วยกันค่ะ ซึ่งขณะนี้นะคะ เจ้าหน้าที่ก็ยังคงเฝ้าระวังอย่างต่อเนื่อง เพื่อเป็นการป้องกันการเกิดไฟลุกไหม้ซ้ำอีกรอบนั่นเองนะคะ ทางด้านผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่เองค่ะ ก็เน้นย้ำค่ะ หากเกิดไฟป่าขึ้นเมื่อไหร่จะต้องดับให้ได้ในวันเดียวค่ะ นี่ก็ถือว่าเป็นการสั่งการเน้นย้ำให้สำหรับเจ้าหน้าที่ที่มีส่วนเกี่ยวข้องนะคะ ในการดูแลพี่น้องประชาชนให้ทันท่วงทีไม่ให้เกิดการลุกลามเป็นวงกว้างนั่นเองค่ะ